แย่แล้ว มีเซียนเจ๋อคอยหนุนหลังอยู่ต่อไป ถ้านางพูดอะไรก็ถูกหมดน่ะสิ หลานชายซื่อบื้อของท่านก็อาศัยที่ตัวเองเป็นบุตรชายของท่านเสนาบดี แล้วก็มีป้าเป็นฮองเฮา มาวุ่นวายกับตำหนักพันปีของข้าครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วยังยักคิ้วหลิ่วตากับนางเซ่าเหยาอีก เช่นนั้นแล้วท่านก็บอกข้าหน่อยสิว่า ตู้หมิงเย่เที่ยวไปเที่ยวมาที่ตำหนักพันปีของข้าอยู่บ่อยๆทำไมเล่า แล้วบุรุษอย่างเขาจะเข้าออกวังในอย่างอิสระได้เช่นไร คืนนั้นตู้หมิงเย่กับเซ่าเหยานัดพบกันอย่างลับๆที่ศาลาสองฤดู ใคร่หาในพฤติกรรมที่จัญไร ทั้งคู่กระโดดลงไปเสพสุขในบึง หลังจากนั้นก็เงียบไปอย่างแปลกๆ แล้วเจ้าก็ดูเฉยๆนะหรือ ดูงั้นหรือ ข้าน่ะมิได้มีนิสัยที่ชื่นชอบการยุ่งเรื่องชาวบ้าน กลับวังไปตั้งนานแล้ว เป็นไปไม่ได้หมิงเย่ เขาไม่ทำเรื่องแบบนี้แน่นอน ตู้หมิงเย่อาละวาดไปทั่ววัง เรื่องนี้ถึงไม่ตายก็ต้องถูกลงโทษสถานหนัก ฮองเฮาเองก็เป็นป้า ก็รู้เห็นเป็นใจด้วยเช่นนี้ เกรงว่าหนีโทษไปได้ยาก ฮองเฮา ท่านว่าสมเหตุสมผลไหม ข้าเหนื่อยแล้ว กลับวังไปพักผ่อนนะ แต่ก่อนเป็นเพราะข้าตาบอดไป เจ้ากับแม่เจ้านี่เหมือนกันไม่ผิดเลยจริงๆ แก่แล้วสายตาฟ้าฟางปกตินี่ แบลแบลแบลนี่ เจ้ายังไม่ไสหัวไปหรือ แม่ชีที่ไร้หัวจิตหัวใจพอใช้เสร็จงานแล้วก็เขี่ยทิ้งเลยหรือ เจ้าเป็นคนมาเองนะ ข้าไม่ได้ขอร้องเจ้าเสียหน่อย จากนี้ไปฮองเฮาคงไม่ยอมวางมือแน่ หากเจ้ามีปัญหาที่จัดการไม่ได้ก็มาขอร้องข้าได้ ขอร้องเจ้า ฮะ ตัดหางปล่อยวัด ฮะฮะฮะ ท่านอ๋อง ข้าน้อยขอแสดงความยินดีกับท่านอ๋องด้วย แสดงความยินดี ฮึ่ม วันนั้นได้ให้เบี้ยบำเหน็จท่านอ๋องไปแล้ว ไม่ใช่ ผู้ที่ให้ป้ายหยกเอาไว้ก็คือองค์หญิงใหญ่หรือขอรับ นี่มันหายนะนะครับ ไม่สิ มันเป็นพรหมลิขิต สรุปต่อไปข้าน้อยจะปรนนิบัติรับใช้องค์หญิงใหญ่อย่างสุดความสามารถแน่นอนครับ ไม่สิ ว่าที่พระสนม เอาเจ้าไว้ที่ตำหนักพันปีนั้น เสียดายความสามารถของเจ้าจริงๆ ท่านอ๋องจะเรียกข้าน้อยกลับจวนหรือครับ เจ้าควรไปโดนตอนนะ ท่านอ๋องข้าน้อยผิดไปแล้ว ข้าน้อยไม่อยากเป็นขันทีนะครับ วังเกียรติยศ ทางกระทรวงอาญาเป็นเช่นไรบ้าง คนของเราไปช้า ไปหนึ่งก้าว หวังซุนรับสารภาพว่ามีความสัมพันธ์ทางเพศกับเซ่าเหยา จึงเกิดความริษยา ดังนั้นจึงวางแผนฆ่าทั้งสองคน เจ้าเซียเจ๋สมควรตาย พวกเจ้าไม่ให้ข้าได้อยู่ดีข้าก็ไม่ยอมให้พวกเจ้าได้อยู่ดีเช่นกัน สั่งการลงไปให้กองพระราชพิธีเตรียมของใช้ไว้สำหรับงานอภิเษกสมรสขององค์หญิง และให้ขันทีฉิงเทียนหาฤกษ์ดีส่งไปที่วังไทเฮา คือ ตำหนักพระสนมของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ก็เฝ้ารอมานานหลายปีแล้ว หวังว่าเจ้าว่าหลังจากที่นางได้ทราบข่าวแล้วจะมีปฏิกิริยายังไง ช่วงนี้เจ้าเดินเล่นอยู่แต่ในวัง หาเบาะแสของไข่มุกยมบาลพบแล้วหรือไม่ บนพระวรกายของฮ่องเต้เฉินยังมีลมหายใจอยู่ ข้าไม่มีทางเข้าประชิดตัวได้ ลมหายใจเช่นนี้ก็รับไม่ได้ เจ้ากลายเป็นสัตว์เลี้ยงแล้ว ก็ยิ่งไร้สาระเข้าไปอีกจริงๆ แต่ว่าถึงแม้ตาแก่นั่นจะป่วยหนัก วังในกระส่ำกระส่ายลมปราณก็ไม่ควรอ่อนแอลงถึงเช่นนี้ ในวังมีพิรุธนะเนี่ย ข้าขอเตือนเจ้าอีกรอบ รับสั่งของฮ่องเต้กับฮองเฮาในโลกมนุษย์ต่างมีสมุดจดไว้ต่างหาก เจ้าอย่าทำอะไรบุ่มบาม ข้าจัดการไม่ได้ก็ต้องมีคนที่จัดการได้สิ องค์หญิงเพคะ รัชทายาทเสด็จมาอีกแล้ว เฮ้อ เที่ยวมาเที่ยวไปอยู่แต่ที่นี่ เจ้าว่านักหรือไง ดูเหมือนเซียวเจ๋จะจัดการเรื่องได้ไม่ดีเท่าไหร่ จนรัชทายาทอย่างเจ้ากลายเป็นหุ่นเชิดไปเสียแล้ว ฉู่ฉินอี เจ้าเข้าใจในสถานการณ์ของตัวเองหน่อย เสด็จพ่อหน่ายหนีเจ้า ไทเฮากับฮองเฮาก็ร่วมมือกันโจมตีเจ้า มีเพียงแค่รัชทายาทอย่างข้าเห็นแก่ที่เป็นพี่น้องกันจึงมาเยี่ยมเจ้า แต่เจ้ากลับยังกล้ายุให้ลำตำให้รั่วเช่นนี้ออกมาได้ ฉู่ฉินอี เจ้าเรียกข้าว่าอะไรนะ เสด็จพี่ ยังไม่ถือว่าเจ้าไม่รู้ เป็นอะไรไป อุตส่าห์มาถึงที่วังข้าเพื่อมานั่งเหม่อเหรอ เออ ก็แค่รู้สึกว่าเสด็จพี่แปลกไปจากเมื่อก่อนอยู่บ้าง ช่วงนี้ในวังต่างแพร่กันว่าท่านป่วยเป็นโรคประสาทหลอนทำให้เกิดความผิดปกติทางด้านบุคลิกภาพเป็นอย่างมาก และยังมีคนบอกว่านี่เป็นโฉมหน้าที่แท้จริงของท่าน ท่าทางที่ขี้ขลาดเมื่อแต่ก่อนล้วนเป็นการเสแสร้ง เจ้าคิดว่าเป็นแบบไหนล่ะ ไม่ใช่ทั้งหมด ปีนั้นที่ท่านถูกเนรเทศไปยังเมืองร้าง ประโยคนั้นที่ท่านพูดกับข้าไว้ ท่านยังจำได้หรือไม่ นางจำไม่ได้แล้วหรือ หรือจะเป็นอย่างที่สามตามที่ลือกัน นางไม่ได้เป็นฉู่ฉินอีตัวจริง นี่ท่านกล้าหลับก็หลับได้ลงหรือ เออ เจ้ายังไม่ไปอีกหรือ ตกลงว่าเมื่อครู่ท่านได้ยินที่ข้าพูดไปหรือไม่ เอานะเอานะ ถ้าเจ้าไม่ไปก็ออกไปเดินเล่นเป็นเพื่อนข้าเถอะ ท่านจะไปไหนน่ะ ไปดูคนหนังเหนียวผู้นั้น คนหนังเหนียวผู้ไหน พ่อเจ้า พูดอย่างกับว่านั่นไม่ใช่พ่อของท่านเลย ที่ประทับของฮ่องเต้ วังยอดพิมาน คารวะองค์รัชทายาทองค์หญิงใหญ่ ฮ่องเต้เฉิน หากไม่ใช่ว่าเจ้าแมวอ้วนไม่มีทางเข้าประชิดตัวได้ข้าก็ขี้เกียจที่จะมาหาตาแก่ผู้นี้ หืม ตะเกียงน้ำมันนี้ น่าสนใจน่าสนใจจริงๆเลย มาครั้งนี้ไม่เสียเที่ยวเลยนะเนี่ย จินอี เจ้าทำอะไร นี่คือ น้ำมันตะเกียงเพียงพอ ไส้ตะเกียงก็เพียงพอแต่เปลวไฟกลับไม่ลุกโชนพอ เจ้าว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนนะ ทหาร ตะเกียงน้ำมันนี้เป็นอะไรกันแน่ องค์รัชทายาทโปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ข้าน้อยดูแลเป็นอย่างดีมาตลอดแต่เปลวไฟก็ไม่ลุกโชนขึ้นมานะเพคะ ทุกวันนี้จะมีขันทีมาส่งน้ำมันตะเกียงข้าน้อยก็ไม่ทราบว่ามีปัญหาตรงไหนเพคะ พวกไร้ประโยชน์ที่ถามอะไรไปก็ไม่รู้สักอย่าง ไสหัวไปให้พ้นซะ ช้าก่อน เรื่องนี้ไม่โทษพวกเขา ในเมื่อขันทีเป็นผู้รับผิดชอบ ก็ควรไปหาสาเหตุจากที่นั่น ฝ่าบาททรงประชวรหนักอยู่ ต้องการความสงบพวกเราก็อย่าอยู่นานเพื่อเป็นการรบกวนเลย องค์หญิงใหญ่ทรงเป็นพระโพธิสัตว์มาโปรดจริงๆ เหตุใดเมื่อครู่ท่านถึงห้ามมิให้ข้าสืบต่อ แหวกหน้าให้งูตื่นมันสนุกหรือ อีกอย่างเจ้าก็ถามไม่ได้ความอะไรด้วย ท่านรู้ได้เช่นไรว่าตะเกียงนั่นแปลกๆน่ะ ประสาทรับกลิ่นดี เจ้าอยากไปตามสืบก็เชิญกุนซือกากาของเจ้าเสียข้ากลับตำหนักพันปีก่อนนะ กุนซือกากา เห็นเจ้ายิ้มแบบนั้นเจออะไรเข้างั้นหรือ แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจ วิญญาณส่วนของตาแก่นั่นหายไปสามส่วนก็ถูกคนอื่นใช้พลังเวทปิดผนึกไว้ในตะเกียงน้ำมัน การตัดแต่งไส้ตะเกียงทุกวันก็เหมือนเป็นการตัดวิญญาณสามส่วนอย่างช้าๆ ยิ่งไปกว่านั้นน้ำมันที่ใช้จุดตะเกียงยังเป็นน้ำมันศพอีก ความรู้สึกนี้ช่างสาแก่ใจนัก หากสามารถพาเจ้านั่นที่ร่ายเวทมนต์ไปยังแดนนรกแล้วมาวิจัยวิธีการลงทัณฑ์วิญญาณร้ายโดยเฉพาะ แดนนั้นเจ้าหาผู้ร่ายมนต์พบแล้วหรือ อย่างไรเสียก็ไม่อยู่ในวังหลวง ข้าลองคิดดูแล้วถ้าเรื่องพวกนี้พวกเราไม่รู้ก็ช่างเถอะ แต่ถ้าปล่อยไปโดยไม่แยแสทางปรโลกคงมาหาเรื่องเราเป็นแน่ สามารถใช้มนต์ดำคิดบัญชีตาแก่นั่นในวังได้นี่เป็นปลาอ้วนตัวใหญ่เลยนะ ข้าจะนิ่งดูดายได้เช่นไรเล่า พวกเราอยู่ในวังก็จับปลานอกวังไม่ได้นี่ องค์หญิงใหญ่เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ไทเฮามีรับสั่งให้ท่านไปออกบวชบำเพ็ญเพียรเพื่อสวดภาวนาให้ฝ่าบาทที่วัดตงหวา หากฝ่าบาทไม่หายดีห้ามกลับวัง นี่ข้ากำลังง่วงก็มีคนส่งหมอนเสียแล้ว ตะเกียงนี่ต้องมีอะไรแปลกๆอยู่แน่ กลิ่นคาวแบบนั้น ดมไปสักพักก็ครั่นเนื้อครั่นตัวไปหมดครั้งนี้ เรื่องนี้ต้องสืบสวนให้ละเอียด สืบน่ะต้องสืบอยู่แล้ว แต่ก็เป็นอย่างที่องค์หญิงใหญ่ตรัสไว้ จะแหวกหญ้าให้งูตื่นไม่ได้ เรื่องนี้ยกให้ข้าน้อยไปจัดการ อย่างไรเสียก็ต้องให้องค์รัชทายาทช่วยดูทางฝั่งวังยอดพิมานให้ดีด้วย อย่าให้มีคนทำของหลักฐานสำคัญเสียหายได้ ตอนนี้ให้พี่ใหญ่เซียวจัดการข้าก็สบายใจ แต่ว่ายังมีอีกเรื่อง จู่ๆทางฝ่ายไทเฮาก็มีรับสั่งให้เสด็จพี่ไปออกบวชบำเพ็ญเพียรเพื่อสวดภาวนาให้ฝ่าบาทที่วัดตงหัว เกรงว่าจะเห็นว่า นางเป็นพวกเดียวกับพวกเราจึงคิดทำการไม่ดีกับนาง องค์รัชทายาทกำลังเป็นห่วงนาง เปล่านะ วางใจเถอะ มีเหลียนเฟิงอยู่ จะคอยคุ้มกันความปลอดภัยของนาง อีกอย่าง นางเป็นว่าที่พระสนมของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เดิมทีพวกเราก็เป็นพวกเดียวกันอยู่แล้ว ช้าก่อน เจ้าออกไปข้างนอกพาคนไปด้วยแค่นี้เองหรือ ข้ารับใช้ของวังในที่เหลืออยู่พวกนั้นเล่า ดูสภาพเจ้าที่เงอะงะสิ คนเทอะทะพวกนั้นไม่เอาไปด้วยจะดีกว่า ว่าแต่เจ้าเถอะ ช่วงนี้ที่ข้าไม่อยู่คอยดูตำหนักพันปีของข้าไว้ให้ดีทุกระเบียบนิ้วด้วยนะ เดี๋ยวนะ นี่เจ้าสั่งข้าอยู่เหรอ เป็นเด็กดีนะ เป็นเด็กดีนะ เสด็จพี่ ทำไมเล่ายังมีอะไรจะพูดหรือ ไม่มีอะไรก็แค่ที่เจ้าเป็นแบบนี้ก็ดีอยู่มากแล้ว หืม ฟังไม่เข้าใจก็ช่างเถอะ ชีวี่ พะยะค่ะ องค์หญิงใหญ่ไปวัดตงหัวครั้งนี้ ข้าจะให้เจ้าเป็นผู้บังคับบัญชา นำองครักษ์ติดตามไป20 นาย คุ้มกันองค์หญิงใหญ่ไว้ให้ดี อย่าให้นางได้รับบาดเจ็บแม้แต่นิดเดียว ข้าน้อยขอน้อมรับพระบัญชา องค์หญิงพะยะค่ะ ดูฟ้าเกรงว่าฝนจะตก พวกเราไปตั้งค่ายพักแรมเพื่อเตรียมพักเถิด เจ้าอยากให้องค์หญิงตั้งค่ายพักแรมในที่ที่รกร้างกันดารเช่นนี้หรือ ข้าไม่รีบ ทางนั้นมีคนอาศัยอยู่มิใช่หรือ ไปขอพักแรมที่นั่นสักคืนก็ได้นี่ เออ พะยะค่ะ พวกเราจะไปทันที ทำไมเมื่อครู่ข้าถึงไม่เห็นนะ หมู่บ้านปีศาจ เหตุใดที่นี่ถึงไม่มีคนอยู่เล่า ถ้าไม่มีคนเช่นนั้นแล้วทำไมถึงได้มีอาหารร้อนปุดๆวางอยู่บนโต๊ะเล่า โอ้ คนเยอะถึงเพียงนี้ คึกคักเสียจริง เข้ามาเก็บกวาดหน่อย แล้วก็พักผ่อนเถอะ แฮ่ อยากโดนเหรอ ล้อเล่นล้อเล่น พี่สาวแสนสวยอย่าเพิ่งโกรธสิ เฮ้อ ให้อภัยเจ้าแต่ว่า เจ้าต้องบอกข้ามาว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ องค์หญิงกำลังตรัสกับใครอยู่หรือ แมวตัวนี้ แมวตัวนี้มัน กลับไปที่หน้าหมู่บ้านขุดดินใต้ต้นฉัตรยักษ์ต้นนั้นออกมาซะ หา รับทราบ พระเจ้าช่วยนี่คือ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย นี่มันเป็นสัตว์เดรัจฉานอะไรกันแน่ ถึงได้ลงมือฆ่าเด็กเล็กๆเช่นนี้อย่างโหดเหี้ยมได้ ก็รู้ว่าก่อนที่พวกเขาจะตายต้องเจออะไรมาบ้าง ตามตำนานมีคำเล่าขานกันว่าต้นฉัตรเรียกวิญญาณหรือว่าจะ อย่าพูดซี้ซั้ว ศพเด็กพวกนี้ล้วนมาจากน้ำมือมนุษย์ รีบไปกระจายข่าวเรื่องนี้ส่งคนมาจับมารร้ายที่อาละวาดเร็ว ไม่ ฆ่าเด็กไปเยอะเช่นนี้แล้วยังมาทำปลูกต้นฉัตรวิญญาณ สร้างอุโมงค์วิญญาณ ก่อกวนความเรียบร้อยในปรโลกอีก อยากบันดาลโทสะข้าใช่ไหม เผาต้นฉัตรนี้ซะ ย้ายศพข้างล่างออกมาก่อนแล้วค่อยเผา อย่าเอาไปฝังไว้ใต้ดินอีก หากคาดสถานการณ์จากพวกผีน้อยที่พูดไว้ ศพเด็ก16ศพที่อยู่ใต้ต้นฉัตรก่อให้เกิดเป็นจุดรวมอุโมงค์วิญญาณ แต่ดวงวิญญาณของชาวบ้านก็กลับมาทำกับข้าวในวันที่ฝนตกหนักที่สุดของทุกเดือน แล้วก็พาดวงวิญญาณเร่ร่อนที่อุโมงค์วิญญาณดึงดูดออกไป บีบบังคับเชิญดวงวิญญาณและพาดวงวิญญาณเร่ร่อน นี่มันจงใจแย่งงานยมบาลอย่างพวกเราซึ่งๆหน้าไม่ใช่รึ เรื่องนี้ข้าไม่ยุ่งไม่ได้แล้ว ต้นฉัตรยักษ์นี่ถูกเผาแล้ว กลัวว่ามารร้ายที่อยู่เบื้องหลังนั่นจะไม่ยอมรามือแต่โดยดีน่ะสิ เช่นนั้นก็ดีเลย ข้ายังกลัวว่าเขาจะแกล้งตายแล้วไม่มาเสียอีก จวนอี้เหริน ยินดีต้อนรับผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ องค์หญิงใหญ่ได้รับโองการให้มาสวดภาวนาที่วัดท่าน บัดนี้มาถึงแล้วหรือ อาตมาคอยอยู่ที่นี่เป็นเวลานานแล้วแต่ยังมิพบเลย ท่านอ๋อง องค์หญิงใหญ่มุ่งหน้ามาก่อนพวกเราแต่ยังมาไม่ถึง หรือว่าจะเกิดอันตรายขึ้นหรือครับ รอก่อนแล้วค่อยว่ากัน นี่เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไร ในเมื่อท่านอ๋องจะคอยอยู่ที่นี่ อาตมาก็จะไปเก็บกวาดเรือนด้านหน้า เรือนด้านข้างเดี๋ยวนี้ ให้ตายสิ เป็นผู้ใดกันที่ทำลายอุโมงค์วิญญาณที่ข้าทำเอาไว้